สวัสดีครับกลับพบกับ Autobahn Thailand ครั้งหนึ่งครับกับผมแบงค์ Autobahn ตอนนี้เรามี จี สอง ซี สี่ สี่ สาม ศูนย์ ไอ คันนี้ครับเพิ่งจะแต่งชุดใหญ่กับทางเราไป เมื่อกี้นี่เองเพิ่งจะเสร็จ สั่งใหม่สั่งลำโพงชุดใหญ่กับทางเราอีกนะครับเป็นลำโพง Audison แบบครบชุด แล้วก็แอมเป็น Match นะครับผมลำโพง Audison ที่ลูกค้าเลือกนะครับก็เป็น คู่หน้าเป็น เค สี่ อี คู่หลังเป็น เอ็กซ์ สี่ อี center เป็น เค สี่ เอ็ม sub เป็นแบบ สี่ โอห์มเพื่อให้เข้ากับ แอม Match นะครับผมเป็น Up เซเว่น Audison ชุดนี้มันดียังไงนะครับ Audison ชุดนี้เหมาะสำหรับลูกค้าที่แบบชอบฟังเพลงแนวแบบสบายๆลื่นหูแล้วก็เป็นแนวแบบเสียงร้องนักร้อง มันจะดีในช่วงย่านเสียงกลางนะครับ เวลาเสียงร้องเนี้ยมันจะชัดมากๆฟังแล้วมันจะ รื่นหูสุดๆแล้วก็ แอม Match นะครับผม แอม Match เป็นตัว Up เซเว่น แอม Match มันดียังไง แอม Match มันช่วยขับเสียงของลำโพง Audison ได้ดียิ่งขึ้นนะครับที่สำคัญเป็นแบบ plug and play ทั้งหมดสามารถถอดตัวเก่าแล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปได้เลยแบบ เป็นเหมือนแบบกิ๊บล็อกแบบปึ๊บปั๊บตึ๊บตับแบบคลิกอะไรอย่างนี้ ใส่ง่ายฟังสบายลื่นหูราคาย่อมเยาด้วยอยากรู้ราคาทักหาเราได้ โอเคก็สำหรับชุดนี้ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันตอนใส่เข้าไปใน จี สอง คันนี้ว่าจะเป็นยังไงติดตามกันครับ
East Coast always in me, Commonwealth, Lil Jon, getting love from my city. Yeah. I roll call for the D M V. In my own lane, you could still ride with me. Yeah.
Lord knows I made mistakes.
You won't end, but it's too late.
I don't need your support just to know I'm important.
And I will never sell myself short, 'cause I know you see me on the come up. Big girl with big dreams and big drip. Talk is cheap, but please dare me to run up. I'ma put my money where my mouth is. Talk a good game, I'm an alpha babe. Even on my worst day, still an alpha babe. Standing next to me, you gotta be an alpha babe. Eight ball in your pocket, I'm your alpha babe.
Alpha baby.
โอเคครับผมก็จบไปแล้วกับการติดตั้งลำโพง Audison และก็แอม Match นะครับผมบอกเลยว่าจากที่ผมฟังแล้ว test แล้วฟังแล้วลื่นหูแบบสุดๆ เสียงแบบใส่กลิ้ง เหมือนเสียงแก้วแบบแก้วใสๆแก้วไวน์แบบกระดกกลิ้งกลิ้งกลิ้งอย่างนี้เลย โอเค ก็สำหรับใครที่อยากได้ลำโพง เพราะๆฟังเสียงใสๆแล้วก็มีแอมในการช่วย boost ค่าของลำโพงให้มันดียิ่งขึ้น top ยิ่งขึ้น ก็สามารถสั่งกับทางพวกเราได้เลยนะครับผม ก็ขอฝากช่องทางการติดต่อพวกเราด้วยก็จะมี Facebook ไอ จี TikTok YouTube Autobahn Thailand แล้วก็ ไลน์ ของพวกเราจะเป็น แอท ไซน์ Autobahn นะครับผม ใครอยากสั่งลำโพงดีๆ เสียงเทพๆ ก็สามารถสั่งพวกเราได้เลย วันนี้ผมแบงค์ Autobahn ขอลากับ จี สอง คันนี้ แล้วก็แอม Match ลำโพง Audison เต็มระบบ ขอบคุณครับ